สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ BamBamtarot นะคะ วันนี้นะคะจะทำ random ให้กับทุกคนที่ได้มาเจอคลิปนี้นะหัวข้อ random ของเราวันนี้ก็คือไพ่เขาอยากบอกอะไรนะคะ กับคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ หรือว่ากับเราทุกคน เดี๋ยวผู้อ่านขอเปิดไพ่ เปิดไพ่สัก2ใบนะคะ จะได้บอกว่าไพ่เขาอยากบอกเรื่องอะไร ทีเนี้ยใบเนี้ยเมื่อกี้เขากระเด็นออกมานะ เดี๋ยวเรามาเปิดอีกหนึ่งใบนะคะ ว่าเขาจะบอกเรื่องอะไรกับเรา แล้วในสิ่งที่เขาบอกอ่ะ มันจะเป็นไปในทิศทางไหน 8ถ้วยกับ6ดาบ ไพ่2ใบนี้อาจจะบอกถึงในสิ่งที่คุณกำลังต่อสู้ฝ่าฟันอยู่ใบแรกนะคะ สิ่งที่คุณทำอ่ะ สิ่งที่คุณต่อสู้เพื่อตัวคุณเองหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อครอบครัวของคุณก็เป็นไปได้นะคะ ใบที่2ก็คือความรัก ความต้องการ ความโหยหา สิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณโหยหานะคะ วันนี้เขาจะให้คำตอบเรา2เรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันคำทำนายเป็นแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้อ่านนะคะ ขอให้ทุกคนรับไปแต่สิ่งดีๆนะ รับเอาไปแต่เรื่องดีๆก็พอนะคะ อะไรที่มันไม่ดี อะไรที่ฟังแล้วไม่ชอบใจ ไม่ถูกใจตัดทิ้งไป รับไปแต่สิ่งดีๆเท่านั้น รับแต่พลังงานดีๆไปนะคะ แล้วก็ขอให้สิ่งดีๆนั้นเกิดขึ้นจริงกับคุณทุกคนที่ได้มาชมคลิปนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยนะสิ่งใดที่คุณกำลังต่อสู้อยู่นะคะ คุณกำลังฝ่าฟันอยู่ไม่ว่าเรื่องใดก็แล้วแต่ ผลมันจะเป็นยังไงอะระหว่างทางเนี้ย หรือว่าสิ่งที่เขาจะบอกนะคะ ขอสัก4ใบ อุ้ย1เหรียญ ตายแล้วค่ะคุณนะ 2ไม้ โอ้โห ไพ่ดีอะ 5ถ้วย ขออีก1ใบ The World โอ้ทีเนี้ย เดี๋ยวขอหาอะไรมาปิดก่อน ปิด The World อะไรดีอ่ะ <coughs> ไม่ปิดดีกว่า ไว้อย่างนี้แหละ อันนี้เป็น The World นะคะ ให้ลงมานิดนึง เดี๋ยวเขาจะแบน ตอนเนี้ย หากคุณเป็นคนหนึ่ง บังเอิญมาดูคลิปนี้ หรือว่าคลิปเนี้ยไปเด้งในหน้าฟีด YouTube ของคุณ หรือฟีดจะเป็น Facebook TikTok หรือ IG หรือเทรดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในช่องทางที่ผู้อ่านเอาไปลง แล้วคุณบังเอิญเห็น หรือคุณตั้งใจกดเข้ามาดูนะคะ ให้คุณรู้เอาไว้เลยว่าสิ่งที่คุณกำลังต่อสู้ฝ่าฟันอยู่ในทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงินความรักสุขภาพ หรือใดๆก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับตัวคุณ นะคะ ที่คุณปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จอะเพราะว่ามันมีความสำเร็จอยู่ในเรื่องราวที่คุณกำลังเดินอยู่ แต่มันจะต้องต่อสู้ฝ่าฟัน ใดๆก็แล้วแต่สิ่งที่คุณทำนั้นมันจะประสบความสำเร็จ แม้ในระหว่างทางนะคะ ทางเดินน่ะ มันอาจจะเหนื่อย มันทำให้คุณ เขาเรียกว่า คุณ คิดอยากจะเลิกทำ ในระหว่างทางนั้น โห ไม่ไหวแล้วเว้ย กูทำอะไรอยู่เนี่ย ประมาณนี้เลยนะคะ บางคนอ่ะ แบบถึงกับขั้นที่แบบว่า มาทำอะไรวะ ลงมือทำอะไรอยู่เนี่ย กำลังสร้างกำลังทำอะไรอยู่ ทำไมมันไม่เห็นผลสักที มันนานแล้วอ่ะ มันล้มไม่เป็นท่ามาหลายรอบแล้วอ่ะ กับเรื่องเนี้ย กับเรื่องราวพวกเนี้ย อะไรประมาณเนี้ยในชีวิตคุณนะ ให้คุณรู้เอาไว้เสมอว่า คุณไม่เห็นหรอก วันเขาเรียกว่า พูดไม่ใช่ ขอแก้คำเมื่อกี้ คนอื่นเขาไม่เห็นกับคุณหรอกในระหว่างทาง แต่เขาจะเห็นวันที่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นคุณจะทำอะไรคุณทำไปเลย คุณไม่ต้องไปพูดไปบอกกับใคร ตัวของคุณ คุณเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิต คุณตัดสินใจที่คุณจะเลือกทำเลือกเดิน หรือแม้แต่กระทั่งการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล หรือการรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณรู้ไหมเรื่องราวที่คุณทำอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเกี่ยวกับอะไรในชีวิตคุณที่คุณฝ่าฟันนะ ที่คุณต่อสู้อยู่ทุกวันนี้ มันจะประสบความสำเร็จ ไพ่เขาจะบอกถึงความสำเร็จในชีวิตของคุณอยู่2เรื่อง เนี่ยแหละที่ผู้อ่านถามกับไพ่ว่าเขาอยากบอกอะไร แล้วในระหว่างทางนั้นคุณมีอะไรรู้ไหม คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครอง ผลลัพธ์มันจะงอกงามอะ งอกเงยงอกงามมันมากกว่านั้น มันจะ ระหว่างทางมันมีแต่เหงื่อ มีแต่หยาดน้ำตาน่ะ อย่างนั้นเลย แต่อย่าลืมนะว่าผลลัพธ์มันออกมา มันจะเห็นชัดมาก มันจะแบบว่า โอ๊ย ไม่คิดไม่ฝันหรอกว่าจะมีวันนี้ ประมาณนั้นได้เลย ใช่ มันอาจจะเหนื่อย มันอาจจะไกลนะ ผู้อ่านขออ่านตามหน้าไพ่แล้วก็หัวเรื่องตามที่บอกนะคะ ให้คุณอดทนทำไปเถอะ ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีกับตัวคุณแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่น และไม่เป็นการทำร้ายใครอ่ะ อันนี้มันเรื่องของคุณล้วนๆ มันเพื่อตัวคุณ 6 ดาบมันพูดได้หลายอย่างนะคะ แต่สำหรับหัวข้อนี้มันคือตัวตนของคุณเอง ที่คุณกำลังต่อสู้ฝ่าฟัน คุณเห็นไหมคุณทำเพื่อใคร ฮะ 6 ดาบ มันเป็นเรือ แล้วมันมีดาบ แล้วมันก็มีคน2คน เป็นคนที่คุณรักก็ได้ หรือใครก็แล้วแต่ที่คุณกำลังทำเพื่อคนคนนั้นอยู่ เนี่ย คุณพากันไปอ่ะ คุณพายไปอ่ะ เพื่อที่จะไปสู่สิ่งใหม่ๆในชีวิตที่ดี เพื่อที่จะมีชีวิตที่มันดีขึ้น ประมาณนั้นเลยนะ ชีวิตของคุณอะ แล้วคุณจะได้อย่างนั้น ไพ่ปิดจบนะคะ ปิดจบสำหรับเรื่องนี้คือ The World The World มันคือความสำเร็จอยู่แล้ว สำเร็จครอบจักรวาลนะคะ แต่ระหว่างทางนั้นเรื่องราวที่คุณจะต้องท้อ หรือความรู้สึก บั่นทอน มันเกิดขึ้นแน่นอน ทำใจยอมรับมันซะแล้วปล่อยวาง อะไรไม่ดีจะไปถือมันไว้ทำไมนะคะ ทิ้งมันไป ปล่อยวาง วันนี้ท้อว่ะ วันนี้เหนื่อยว่ะ อ้าว เหนื่อยก็พัก บอกกับตัวเองอย่างเงี้ย วันนี้เหนื่อยนะ วันนี้พักดีกว่า พัก แล้วพอมีแรง แรงกายแรงใจฮึด หรือว่าฮึบขึ้นมาอีกก็ทำ คุณเดินช้าก็ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่ถึง เดินไม่ได้ก็คลานนะคะ บอกเลย แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ ไม่จำเป็นจะต้องบินหรอก คนอื่นคุณอาจจะเห็นว่า โอ้ คนอื่นทำไมเขาประสบความสำเร็จล่ะ ในสิ่งที่เขาทำ ทำไมเรายังไม่เห็นสักที คนอื่นคุณอาจจะมองว่าคนอื่นเขาโอ้โหบินได้เร็วบินได้ไกล อ้าว คุณบินไม่ได้เหมือนเขา คุณก็วิ่งสิ คุณวิ่งไม่ได้เหมือนเขา คุณก็เดิน คุณเดินไม่ได้คุณก็คลาน ทำยังไงก็ได้ให้คุณทำได้ ช้าก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ดีกว่าไม่ทำ เพราะฉะนั้นคุณไม่เคยแพ้นะ แต่ถ้าคุณล้มเลิกที่จะทำนั่นแหละคือคุณแพ้ หากวันใดที่คุณยังทำอยู่ รับรองว่าชัยชนะมันจะมาถึงมือ ผู้อ่านมองว่าไม่เกิน เร็วสุดนะ ไม่เกิน1ปี ช้าสุดไม่เกิน2ปี สำหรับเรื่องราวที่คุณกำลังต่อสู้ฝ่าฟันอยู่ตอนนี้ นะ อันนี้คือใบแรกนะ 6 ดาบ เขาบอกแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดู 8 ถ้วยบ้าง คุณรู้สึกเหงา คุณรู้สึกโดดเดี่ยวนะ ในเส้นทางชีวิตของคุณตอนนี้ สิ่งที่คุณโหยหาอยู่ข้างในอยู่ภายในใจของคุณ คุณต้องการเหลือเกิน นะคะ คุณต้องการ เพราะว่าคุณคิดว่าถ้าคุณได้มาแล้วมันจะเป็นความสุขในชีวิตของคุณ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณโหยหา คุณมาดูซิว่าคุณจะประสบความสำเร็จแบบใด หรือไพ่เขาอยากบอกยังไงนะคะ อันนี้ผู้อ่านยังไม่รู้นะ เรามาดูพร้อมๆกัน ว้าว The Empress คุณโหยหา อุ้ย เลิศอยู่นะ มา โอ้ The Lover ใช่เลย คุณโหยหาความรัก ความรักความสัมพันธ์นะคะ The Empress นะคะ อัศวินดาบ 5 ไม้ The Lover นะคะ The Lover The Lover นั่นเองเนาะ ทีนี้ แน่นอนว่าสิ่งที่คุณโหยหามันคือเรื่องของหัวใจ เรื่องของความรักความรู้สึก คุณต้องการรักแท้ คุณต้องการเริ่มต้นใหม่ คุณต้องการสร้างครอบครัวที่อบอุ่น คุณอยากมีรักที่ดีอะนะคะ คุณอยากมีรักที่ดี คุณต้องการความรัก คุณต้องการรักแท้นะคะ บางทีหัวสมองคุณมันทะเลาะกัน มันตีกันอะ บางทีก็คิดว่ามันจะได้เหรอ มันจะจริงเหรอ มันจะใช่เหรอ มันจะมีคนดีเข้ามาหาเรา เอาใช่สิ ทำไมจะไม่ใช่ ในเมื่อคุณทำตัวของคุณดีอะ เนี่ยคุณผ่านจุดเนี้ยไปแล้ว คุณประสบความสำเร็จในเรื่องเนี้ย เรื่องนี้ก็มาทันที เพราะเผลอมาพร้อมกันเลยทั้งสองเรื่องนะคะ คุณจะทั้งประสบความสำเร็จในด้านวัตถุ ในด้านการเงินการงาน แถมยังประสบความสำเร็จด้านของจิตใจ หัวใจ ความรัก คุณจะมีลูกนะ คุณจะได้แต่งงาน ชีวิตของคุณ คุณไม่ต้องกลัวหรอกว่าคุณจะโดดเดี่ยวเดียวดายแล้วตายไป ไม่มีครอบครัวไม่มีลูกไม่จริง แต่สำหรับคนที่อยากเป็นโสดไม่ต้องดูคลิปนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่เหมาะกับคุณ เพราะว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปของคนที่จะแต่งงานแล้วมีลูก มีครอบครัว มีผัวมีเมียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือสร้างครอบครัวนะคะ คุณคิดบางคนอาจจะแบบไปดูหมอ ไปดูดวงมาบอกเขาทักมาว่าเดี๋ยวจะไม่มีหรอกลูกผัว เป็นม่ายโดดเดี่ยวอะไรเงี้ย โอ้ยบ่แมนเด้อ อย่าไปเชื่อนะ สิ่งใดที่มันดีรับฟังไว้ อะไรไม่ดีโยนทิ้งไปแค่นั้นแหละนะคะ อย่าไปคิดว่าตัวเองจะโดดเดี่ยวเดียวดายแล้วตายแล้วแก่แล้วตายไปอะไรเงี้ย ไม่ใช่ ไพ่เขาออกมาบอกชัดเจนนะว่าตัวคุณเองจะมีคู่ มีความรัก มีความสัมพันธ์ที่ดี แล้วคู่ที่จะมีเข้ามาคือคู่ที่คุณไปขออ่ะ เพราะ The Lover มันคือ คุณเห็นไหมเนี่ย ชายหญิงคู่นี้คืออะไร คือการสร้างครอบครัว คือการรวมเป็นหนึ่งเดียว คือการสร้างครอบครัวที่อบอุ่น The Empress ก็คือ ราชินีแห่งความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว การแต่งงาน การมีบุตร การมีลูกอยู่แล้ว แล้วข้างบนนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทวยเทพอวยชัยให้พรคุณอยู่นะคะ อะไรก็ตามที่มันมาเข้าหูคุณที่มันเป็นไม่ดีนะ ห้าไม้อย่าไปสนใจ ในระหว่างทางที่คุณรอรักแท้รักที่ดี มันจะมีอยู่แล้วในการบั่นทอน เหมือนเนี่ยเลยเห็นไหม มันอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะ เนี่ย8 ถ้วย 5ถ้วยกับ5ไม้อะเหมือนกัน มันคือเรื่องในจิตใจคุณ คุณเอาชนะจิตใจคุณให้ได้นะคะ อย่าบั่นทอนตัวเอง ใครว่าอะไรให้คุณก็ไม่เท่าคุณว่าให้ตัวเองนะ จำไว้นะคะ จำคำประโยคนี้ไว้ให้ดี ใครบั่นทอน ใครดูถูก ใครหยามน้ำใจคุณก็ไม่เท่าคุณหยามน้ำใจหรือดูถูกตัวเองนะคะ จงเชื่อเสมอว่าคุณมีรักแท้รักที่ดี และคุณมีความสำเร็จในรอบด้านในชีวิตที่คุณต้องการ คือคุณต้องการประสบความสำเร็จอะ คุณจะได้มันมานะ ทุกอย่างเลย ทั้งความรัก วัตถุอะไรต่างๆ ได้แต่งงานนะคะ มีรักแท้รักที่ดี ได้แต่งงานได้สร้างครอบครัวนะคะ มีความรักที่ดี มีเนื้อคู่แท้ อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยนะ ที่ไพ่อยากจะบอก2อย่างนี้ ผู้อ่านขอเปิด ไพ่ นางฟ้า นะคะ ทั้งสองสำรับนี้เอาสำรับแรกก่อน ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรแล้ววันนี้เราใช้ Goddess Guidance Oracle นะคะ พอแล้วนะคำนายไม่ขยายแล้ว เพราะว่ามันดีแล้วนะคะ ไพ่อยากบอกอะไร Aphrodite Inner Goddess เห็นไหม คุณมี เดี๋ยวนะ ขออ่าน คุณเหมือนคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือคุณมีของอ่ะ คุณเป็นคนมีของอ่ะ คุณอย่าคิดว่าคุณไม่มีอะไรดี หรือไม่มีอะไรสู้คนอื่นเขาได้ พระเจ้าอวยชัยให้พรคุณอยู่ตลอดเวลา คุณอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่ท่านอาจจะช่วยเหลือคุณในทุกวินาที ในทุกวินาทีของช่วงชีวิตของคุณน่ะ คุณอาจจะเดินไปตรงนั้นตรงนี้ขับรถตรงนั้นตรงนี้แล้วคุณจะประสบเคราะห์ภัยอะไรคุณก็ไม่เกิดอะไรประมาณนี้ หรือทุกวันนี้โรคภัยไข้เจ็บมันเยอะใช่ไหมล่ะ ท่านก็คอยปกป้องคุ้มครองคุณ ให้คุณรู้เอาไว้เลยนะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เคียงข้างคุณอยู่ตลอดเวลา ท่านได้ยินในสิ่งที่คุณอธิษฐาน ท่านได้ยินในสิ่งที่คุณร้องขอนะคะ จงระลึกไว้เสมอนะคะ และรู้สึกขอบคุณอยู่เสมอนะ แล้วคุณจะได้มันมาเร็วขึ้น รู้สึกอยากจะกรีดไพ่สำหรับนี้ Angel Answer นะคะ อยากบอกอะไร ไหนดูซิ อุ้ย โอกาสทอง โอกาสที่ดีแห่งความร่ำรวย นะคะ อุ้ย ทำไมมันเหมือนกันน่ะ เฮ้ย เนี่ย opportunity กับ romance romance ก็เรื่องความรักของฝั่งนี้ opportunity ก็คือโอกาสที่ดี โอกาสทองแห่งการประสบความสำเร็จในฝั่งนี้ และตรงกลางคืออะไร ตรงกลางคือพระเจ้า พระผู้เป็นเจ้าของคุณนั่นแหละ คุณนับถือใครบูชาใครอยู่คุณอย่าลืมนะว่า เขาอยู่กับคุณตลอดเวลานะ มันอย่างผู้อ่านบูชาพระแม่กาลีกับพระพิฆเนศอยู่ นะคะ กับหลวงปู่อะไรเงี้ย รู้เลยว่าเขาจะอยู่กับเราตลอดเวลา คุณอยากรู้อะไรคุณขอ คุณถามกับองค์ที่คุณบูชาน่ะนะคะ แล้วก็เลิกคิดได้แล้วว่าท่านไม่อยู่กับคุณ ท่านอยู่กับคุณเสมอนะคะ ความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์พูนสุข ความสุขสมหวังในชีวิตนะคะ ในทุกด้าน ทั้งวัตถุ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องการนะ ในทางโลกอ่ะ คุณจะได้มันมารวมทั้งทางด้านจิตใจ ทั้งความรักที่ดี รักแท้ คู่ชีวิต งานแต่งงาน มีลูกมีบุตร มาครบหมดเลยอ่ะ มันครบหมดทุกอย่างที่มนุษย์คนหนึ่งต้องการอ่ะ มันดีอ่ะนะ อยากบอกทุกคนเลยว่า ถ้าคุณได้เห็นคลิปนี้นะ แล้วคุณแบบอยากเป็นคนคนหนึ่งที่อยากมีครอบครัวที่มีอยากประสบความสำเร็จ คุณมาดูคลิปนี้ถูกต้องแล้ว แต่ถ้าใครไม่อยากมีครอบครัวหรืออยากเป็นโสดก็ข้ามคลิปนี้ไปนะคะ ผู้อ่านขอให้ทุกคำทำนายตามหน้าไพ่นี้เป็นจริง เกิดขึ้นจริงกับทุกคนที่ได้ดูได้ชมคลิปนี้ รวมทั้งตัวผู้อ่านเองด้วย ผู้อ่านขอรับทุกพลังงานดีๆจากหน้าไพ่นี้ทั้งหมด สิ่งใดเป็นคำทำนายที่ดีเป็นเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้น จริงๆในชีวิตของผู้อ่านและทุกคนที่ได้ดูก็ขอให้เกิดขึ้นจริงเร็วๆและรับทุกคำทำนายที่ดีๆอะไรไม่ดีผู้อ่านไม่เอานะคะก็ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับทุกคนเช่นเดียวกันฝากกดติดตามช่องกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านได้ทำคลิปดีๆต่อไป เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าในคลิปหน้านะคะแล้วก็หากใครอยากจะติดต่องานนะคะเดี๋ยวจะทิ้ง LINE ID ไว้ นะคะทัก LINE แอด LINE แล้วก็ทักแชทมาได้เลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ